Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Talk show เดชะบุญ อี พี ที่สิบ ตอน ปาฏิหาริย์เหรียญหลวงปู่ไพบูลย์ เมื่ออาจารย์ภัควดีได้เช่าบูชาเหรียญเศรษฐีไพบูลย์พูนสุขมา อาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ส่งกระแสจิต ขอพึ่งบารมีหลวงปู่ไพบูลย์ให้เมตตา ให้โชคดี มีเงิน ค้าขาย ให้สำเร็จสมหวัง เดชะบุญครับ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นทันที หลังจากนั้นหนึ่งวัน อาจารย์ได้รับข่าวดีว่ามีลูกค้าติดต่อเข้ามาหลายเจ้า เงินทองโชคลาภก็เข้ามาทันทีทันใด ฉับพลันทันตาเห็นเลยครับ พวกเราควรหามากราบไหว้บูชากันนะครับ หากมีโอกาสก็ไปกราบหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นสรีระธาตุของท่าน หรือที่วัดเทพนิมิตรสุดเขตแดนสยาม อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ท่านสอนให้รักษาศีลปฏิบัติธรรม ละบาปสร้างบุญ และท่านยังบอกว่า ใครเป็นลูกศิษย์ของท่าน หากประพฤติธรรม จะรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนครับ หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล พระสงฆ์แท้สายหลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่ง ที่น่ากราบไหว้บูชา ท่านเป็นพระนักปฏิบัติกรรมฐาน ที่มีจริยวัตรงดงาม เดินตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา พระกรรมฐานต้นแบบของเมืองไทย ตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาของเรา ที่สุดคำสอนของท่านคือปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์เข้าสู่บรมสุขคือพระนิพพาน ผมขอบูชาเหนือเศียรเกล้า ขอน้อมกราบส่งองค์หลวงปู่ไปสู่พระนิพพาน กราบไหว้บูชาเหนือเศียรเกล้าด้วยครับ หากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตานัดจองคิวล่วงหน้า ติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียวนะครับ และบอกว่ามาจากรายการ Talk show เดชะบุญนะครับ อาจารย์จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษครับ อย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะครับ ยังมีประสบการณ์จริงของอาจารย์ภัควดีที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน หากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ